สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องโกเฮง Channel นะคะ วันนี้โกกะมีภารกิจหลายๆอย่างค่ะ เป็นวันหยุดนะคะ วันสบายๆนะคะ โกกะมีภารเหม็นหนูค่ะ พี่น้องค่ะเหม็นเหม็นหนูตีตังๆนะคะ ตังมาตังมานะคะเพิ่นจัดการแต่เมื่อคืนเลยค่ะยามมื้อเช้าโกก็ไปทำงานนะคะ แล้วก็กลับมาเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแห้งกับพี่น้องนะคะ โกก็เลยจะมาจัดการตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ฝังหนูค่ะ <laughs> นะคะ ภารกิจนะคะ แล้วก็เล่นกับต่างๆให้ผ่อนคลายคลายเครียดจักหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะ และภารกิจโกมื้อนี้ก็หลายอย่างนะคะบ่จักสิไปไสแหน่นะคะ พี่น้องคะก็ติดตามกันไปเนาะค่ะเนาะนะคะโกก็จะไปหน้านะคะ ไปเยี่ยมคุณย่านะคะ ไปเยี่ยมพี่น้องนะคะ พี่น้องคะไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเอาของไปฝากนะคะ พี่น้องน้ำนะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะคะ เชิญชมได้แล้วค่ะ อะไร มาทำไม เอ้า เพื่อนหมดสิ ป๊าป๊ากำลังทำความสะอาดรถนะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน โอเคไหม ไป หาที่ตักขยะดิ ดูวิ่ง น้ำใต้ต้นไม้แม่ทำไม ตัง อร่อยไหม อร่อยไหมคะ จัดการหนูแล้วไปแล้วมาช่วยแม่นี่ ฟังกับต้นไม้นี่แหละ เปื้อนหมดเลย ตังๆควัดใส่บ้าน
แค่นั้นคือเดียว
คิวเป็นยัง <laughs> คิวคิวโลน ตังอร่อยไหม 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 ไม่พ่อจะไปถ่ายรางวัล หันหน้ามานี่นี่หันหน้ามานี่ ยื่นยื่นเบาๆพ่อยื่นเบาๆยื่นเบาๆ
ฮะ
ยื่นเบาๆ <laughs> ดูดูดูกินชอบ หันหน้ามาหาแม่หน่อยตัง ตัง อืม ว่าจะซื้อซอยให้ไหมก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อยาย ไปเห็นอยู่ก็ถืออยู่ก็บ่ได้เฮ็ดอันเก่ามันแน่นๆคนสวยซื้อให้แต่นานแล้ว ชีวิตเอ้ย จัดการหนูบ่ตัวบักง่ายหนึ่งเลย พอละปะ ทำความสะอาดบ้านก่อนวันนี้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน โอเค ครับเอ้ยพ่อพ่อขออีกด้วยนะ ขออีก ดูกินดูกินดูกินอย่างมีความสุข ดูกิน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 